สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง A สายวาร์ปกับ A คนเดิมครับ เป็นไงกันบ้างครับ มีใครไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมเอ่ย แต่สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับ อย่าง A ในช่วงนี้เนี่ย หาเวลาไปเที่ยวยากมาก แต่ใจก็อยากไปนะครับ เลยเกิด trip นี้ขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศตัวเองบ้าง สถานที่ตรงนี้ก็คือสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานั่นเองครับ สำหรับสวนแห่งนี้นะครับ เอเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ตั้งอยู่บริเวณสะพานพระปกเกล้าหรือสะพานพุทธที่เราคุ้นเคยกัน ข้ามฝั่ง ระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งธนนะครับ ซึ่งที่แห่งนี้เนี่ยเอเลือกที่จะมาขึ้นที่ฝั่งพระนครตรงบริเวณจุดเริ่มต้นตรงสะพานโอสถานนท์นะครับ ซึ่ง กำลังมีโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้า สายสีม่วงนะครับ ช่วงเตาปูนราชบูรณะอยู่ในระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 65 ถึง 31 ตุลาคม 69 เพราะดังนั้นอาจจะเห็นว่ากำลังก่อสร้างแต่เขาก็เปิดให้ขึ้นนะครับ ช่วงเวลาตั้งแต่ตี 5 จนถึง 2 ทุ่ม สำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับ ก็มีหลายช่องทางมากๆ เอเลือกนั่งรถประจำทางมาลงที่ป้ายตลาดสำเพ็งนะครับ แล้วก็เดินผ่านทางคลององอ่างเข้ามา หรือใครเนี่ยสะดวกรถประจำทางที่มาลงที่ป้าย ใต้สะพานพุทธก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกัน แล้วค่อยเดินเลียบทางมาขึ้นตรงสะพานพระปกเกล้าก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือตรงบริเวณสะพานพุทธเนี่ยจะเป็นท่าเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ สะพานพุทธก็สามารถมาลงเรือแล้วก็เดินเลียบ ตามถนนมาเพื่อจะมาขึ้น ที่นี่ตรงบริเวณตีนสะพานพระปกเกล้าก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวรายละเอียดเกี่ยวกับสายรถเมล์เนี่ยเอจะใส่ตรงช่อง description ข้างล่างให้นะครับ และเมื่อเข้ามานะครับในสวนเนี้ยมีสิ่งหนึ่งที่เอชอบมากและถูกใจมากนั่นคือลิฟต์บริการสำหรับผู้พิการและทุพพลภาพ ซึ่งมันสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มีทั้งฝั่งพระนครและอีกด้านหนึ่งคือฝั่งธน ใช้งานได้ปกติเลย ซึ่งเรา ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราเห็นได้น้อยในพื้นที่สาธารณะที่ สิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ ยังใช้งานได้ตามปกติสำหรับบ้านเรานะครับ และเมื่อขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่า บริเวณสวนเนี่ยเขาจะทำเป็นทางลาดนะครับ ตลอดแนวเลยของสวนทำให้ ผู้พิการหรืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างสะดวก ถือว่าเป็นสวนที่ออกแบบมามี อารยสถาปัตย์เกี่ยวกับการให้บริการสำหรับผู้พิการและผู้ใช้วีลแชร์ได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยสวนแห่งนี้นะครับ ค่อนข้างจะเหมาะมาช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะกลางแจ้งนิดนึงต้นไม้ เนื่องจาก ไม่ได้ปลูกลงดินแบบโดยตรงเนี่ย ก็เลยค่อนข้างจะ ให้ร่มเงาได้น้อย แต่สิ่งหนึ่งที่มาทดแทนก็คือวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอลังการมาก เอาล่ะมาถึงตรงนี้ เชื่อว่าบางคนก็จะเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ มันเปิดโล่งขนาดเนี้ย แล้วถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาจะทำยังไง ที่นี่เนี่ยมีการออกแบบนะครับ ให้เป็นทางเดินคู่ โดยอันนึงอ่ะจะเป็นด้านบนและอันนึงอ่ะจะเป็นด้านล่าง ซึ่ง ทางด้านบนเนี่ยเขาจะทำเป็นส่วนของ พื้นที่หลังคาสำหรับ ทางเดินด้านล่าง ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าเมื่อเกิดฝนตกขึ้นมาจริงๆเนี่ย เราสามารถเดินไปตรงส่วนทางเดินด้านล่างเพื่อหลบฝนได้นะครับ และด้านล่างเนี่ยก็มีการออกแบบให้เป็นที่นั่งบางส่วนด้วยเช่นกัน ซึ่งมี2จุดทั้ง ฝั่งพระนครนะครับที่เอพาขึ้นมานะครับ แล้วก็ฝั่งธนที่เรากำลังจะข้ามไปนะครับ มี2ฝั่ง เพราะงั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ที่จะหาจุดสำหรับหลบฝน ซึ่งเอก็แอบไปหลบแดดพักอยู่เหมือนกันนะครับ โดยรวมนะครับสำหรับสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาหรือ Chao Phraya Sky Park เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะยิ่งมีลิฟต์ให้บริการเนี่ยทำให้ผู้พิการหรือคนที่นั่งวีลแชร์เนี่ยสามารถมาใช้บริการได้ แม้ว่าที่นี่จะเป็นที่เปิดโล่งนะครับ แดดค่อนข้างแรงนิดนึง แต่ก็เนื่องจากอยู่เหนือแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยทำให้ลมค่อนข้างดีเลยทีเดียว ยิ่งช่วงเย็นนะครับพระอาทิตย์ตกเนี่ยจะเห็นวิวชัดมาก เหมาะสำหรับการมาถ่ายรูปสุดๆเลยทีเดียว ยังไงแนะนำนะครับสำหรับใครชอบถ่ายรูปวิวแม่น้ำเจ้าพระยาหรือพระอาทิตย์ตกที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ เอาละเราก็ถ่ายรูปเช็คอินสวนลอยฟ้าเจ้าพระยากันไปที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาไปกันต่อแล้ว แต่ก่อนไปเนี่ยเอสงสัยว่าจากลิฟต์อีกฝั่งหนึ่งมาถึงลิฟต์อีกฝั่งหนึ่งอ่ะถ้าเดินจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ จากการทดลองเดินเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน3นาทีเอง เรียกได้ว่าสะดวกสำหรับคนที่อยากจะข้ามไปข้ามมาจริงๆนะครับ แนะนำเลย โดยเป้าหมายต่อไปที่เราจะไปของ trip นี้นะครับ ก็คือวัดประยุรวงศาวาสหรือวัดประยูรที่หลายๆคนรู้จักกันนี่เอง ก็ลงลิฟต์มานะครับ แล้วก็อาจจะต้องวกกลับเข้าไปนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนของสวนป่ากรุงเทพมหานครเฉลิมพระเกียรติ เชิงสะพานพระปกเกล้าเขตคลองสาน ซึ่งตรงกลางสวนเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับ เป็นลานกิจกรรมลานกีฬาอะไรต่างๆ ซึ่งทางออกของตรงเนี้ยมันจะอยู่ซ้ายมือของเรา ก็คือลอดใต้ เชิงสะพานพระปกเกล้าออกไปปุ๊บเนี่ยก็จะเจอทางออกเลย ซึ่งเอยอมรับเลยว่า เอมาครั้งเนี้ยหลง เพราะมาครั้งแรก โดยที่ตรงจุดเนี้ยในอนาคตอาจจะเป็นพื้นที่ ส่วนของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ สายสีม่วง ชื่อสถานีสะพานพุทธ เพราะงั้นในอนาคตนะครับ เมื่อโครงการนี้เสร็จเราก็สามารถมาเที่ยวตรงนี้ได้อย่างสะดวกด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะครับ เมื่อเราออกจากสวนป่ากรุงเทพมหานครเฉลิมพระเกียรติเชิงสะพานพระปกเกล้าได้แล้วเนี่ย แนะนำว่าให้เลาะไปตาม ซ้ายมือนะครับ ย้อนไปที่ฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็คือลอดใต้สะพานพระปกเกล้าแล้วก็สะพานพุทธ จะเป็นทางที่เดินสะดวกและเดินง่ายที่สุดเพื่อจะไปวัดประยุรวงศาวาสนะครับ สังเกตง่ายๆ ก็จะมีร้านย่างเนยหมูกระทะสาขาสะพานพุทธอยู่ขวามือ อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่อยากจะแนะนำสำหรับใครที่เที่ยวตาม trip A แล้วนะครับ ตรงนี้แล้วก็อยากกินหมูกระทะต่อ หรือมีอีกร้านหนึ่งนะครับ อยากจะแนะนำอยู่เชิงสะพานพุทธเช่นกันนะครับ แต่อยู่ฝั่งพระนคร ก็คือพอจบ trip นี้แล้วเดินข้ามสะพานพุทธกลับไปไปกินหมูกระทะต่อกันได้เลย เดี๋ยวยังไง 2 ร้านนี้เดี๋ยว A จะใส่รายละเอียดเอาไว้ที่ description นะครับสำหรับใครที่สนใจตาม trip A แล้วอยากต่อหมูกระทะ เอาล่ะเดี๋ยวยังไงเราเดินไปวัดประยุรวงศาวาสอีกนิดนึงก็ถึงละ ไปกันกับ A ครับ
สำหรับวัดประยุรวงศาวาสนะครับ หรือที่ใครๆหลายคนเรียกสั้นๆว่าวัดประยูรกันเนี่ย เป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีอายุมากกว่า 100 ปีขึ้นไป โดยที่ถ้าพูดถึงวัดนี้แล้วหลายๆคนเนี่ยก็จะสังเกตเห็นหรือนึกถึงก็คือ พระเจดีย์ทรงลังกาสีขาวยอดแหลมใช่ไหมครับ พระเจดีย์เนี้ยถือว่าเป็นพระเจดีย์แรกที่ถูกสร้างเป็นรูปแบบพระเจดีย์ทรงลังกา ที่แรกในยุครัตนโกสินทร์เลยทีเดียว โดยที่แห่งนี้นะครับเคยได้รับรางวัลจากยูเนสโก เป็นรางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งหรือ Award of Excellence นะครับ จากการประกวดโครงการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาค asia และแปซิฟิกประจำปี พ.ศ. 2556 ซึ่งโครงการเนี่ยจะครอบคลุมการ บูรณะ พระบรมธาตุเจดีย์และอาคารศาลาการประเรียนด้านหน้าครับที่เป็นทางเข้า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะเป็นห้องพิพิธภัณฑ์ของโบราณ โดยวัตถุโบราณนะครับในศาลาการเปรียญมีการจัดแสดงทั้งวัตถุโบราณที่ได้รับการบริจาคนะครับ ที่ถูกถวายเป็นพุทธบูชา รวมถึงวัตถุโบราณที่ได้พบในพระบรมธาตุเจดีย์จากการบูรณะโครงการดังกล่าวนะครับ ซึ่งรวมไปถึงพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ภายในด้วย เอาละนะครับ โดยที่ต่อจากส่วนของ ศาลาการเปรียญที่เป็นทางเข้าของพระบรมธาตุเจดีย์แล้วเนี่ย เมื่อออกมา จะเรียกได้ว่าออกมาดีไหม เรียกว่าเข้าไปดีกว่า เมื่อเข้าไปข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นทาง เวียนประทักษิณนะครับ และบันไดทางขึ้นไปในพระบรมธาตุเจดีย์ ซึ่งฟังไม่ผิดครับ เข้าไปข้างในจริงๆ คือเข้าไปในองค์เจดีย์เลย ก่อนอื่นเนี่ยต้องกล่าวถึงพระบรมธาตุเจดีย์ก่อนนะครับว่าเป็นพระบรมธาตุเจดีย์อายุมากกว่า 100 ปีตั้งแต่ยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ใช่ไหมครับ ซึ่งที่เนี่ยใช้วิธีการก่อสร้างแบบเดียวกับเจดีย์ทรงลังกาที่ อยู่ในยุคของอยุธยา ซึ่งก็คือ ตรงกลางของเจดีย์จะกลวง และใช้วิธีสร้างเสาเอกหรือเสาครู เป็นเสาเดียวเลยนะครับ ค้ำยันส่วนยอดของเจดีย์ทั้งหมด และ ที่ทำให้โครงการอนุรักษ์ที่เนี่ย ได้รับรางวัลเนี่ย เพราะความยาก ของการอนุรักษ์ กล่าวคือเสาที่เราเห็นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันถล่มลงมา ไม่เชิงว่าถล่มมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ แต่มันเรียกได้ว่าหักโค่นลงมา พิงกับผนังของเจดีย์ด้านใน ซึ่งเสาเนี้ยมันเป็นเสาค้ำยันสร้างด้วยอิฐโบราณทั้งหมด มีน้ำหนักที่เขาคาดการณ์คือ 144 ตัน ลองคิดสภาพตามนะครับ เสาขนาดใหญ่ที่ก่อด้วยอิฐ อายุมากกว่า 100 ปี เป็นทรงสี่เหลี่ยม หนักถึง 144 ตัน พิงพาดอยู่กับผนังอิฐโบราณตรงส่วนของเจดีย์ ซึ่งอยู่ภายในนะครับของพระบรมธาตุเจดีย์ วิธีการเนี่ย เขาอนุรักษ์เนี่ยคือเขาจับเสาเนี่ยกลับมาตั้งตรงเหมือนเดิม พร้อมซ่อมแซมอิฐส่วนที่เสียหาย และทำการ ยึดด้วยโครงเหล็ก โดยที่เราจะเห็นว่าของเก่าเนี่ยเขาจะใช้ท่อนซุงทั้งท่อนนะครับ เป็นส่วนที่ ค้ำระหว่างเสาครูนะครับตัวแกนกลางกับผนังที่เป็นอิฐโบราณของเจดีย์ทั้งหมด ปัจจุบันเนี่ย เขาก็มีบางส่วนที่ก็ยังอนุรักษ์ไว้ให้เห็น แต่ส่วนใหญ่เขาก็ใช้เหล็กนะครับ เป็นตัวค้ำยัน ซึ่งทั้งหมดเกิดในพื้นที่จำกัดคือองค์เจดีย์ เขาไม่ได้ทำการรื้อถอน เจดีย์ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เขาอนุรักษ์ คนที่ไม่ทราบเรื่องของโครงการเนี่ยภายนอกก็จะยังเห็นเจดีย์องค์สีขาวตั้งอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิม แต่ภายในเขากำลังดีดเสาน้ำหนัก 144 ตันกันอยู่ภายใน เรียกได้ว่าเป็นโครงการอนุรักษ์ที่หฤโหดมากๆ และที่นี่นะครับถือว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทย ที่คนทั่วไปสามารถเข้าไปข้างในเจดีย์ จนถึงส่วนของเสาเอกหรือเสาคูที่เป็นแกนกลางของเจดีย์ได้ และ ทั้งหมดที่เห็นภายในเป็นอิฐโบราณอายุมากกว่า 100 ปีทั้งหมด เรียกได้ว่ามหัศจรรย์เอากันเลยทีเดียว หลังออกจากภายในพระบรมธาตุเจดีย์แล้วนะครับ ซึ่งวัดประยุรวงศาวาสเนี่ยยังมีอีกหลายที่หลายจุดที่น่าสนใจ ตัวอย่างเช่นพระ วิหารหรือโบสถ์นะครับ ก็มีจิตรกรรมฝาผนัง แล้วก็สถาปัตยกรรมที่สวยงาม อยากสอบถามเรื่องหนึ่งนะครับ ว่ามีใครได้ดูเรื่องหมอหลวง ทางช่อง3กันบ้าง ซึ่งมีเหตุการณ์ในเรื่องเนี่ยจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่มีงานวัดและ ได้มีการนำปืนใหญ่มายิงพลุฉลองในงานวัด ซึ่งเกิดเหตุระเบิดแล้วทำให้สะเก็ดโลหะของปืนใหญ่กระจายไปโดนคนที่ร่วมงาน ทำให้ต้องมีการรักษาโดยการผ่าตัดเกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยถือว่าเป็นการผ่าตัด ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย และเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริง ที่ไหนที่นี่แหละครับ วัดประยุรวงศาวาส เหตุการณ์นั้นถูกจำลองไปอยู่ในละครเรื่องหมอหลวง โดยที่งานวัดดังกล่าวนะครับของวัดประยูรเนี่ยถือเป็นหนึ่งในสองงานวัดที่ใหญ่ที่สุด ในกรุงเทพและมีมานับร้อยปี งานอีกแห่งหนึ่งนะครับก็คืองานวัดภูเขาทองนะครับจะเป็นตัวแทนของฝั่งพระนคร และงานวัดของวัดประยูรเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของฝั่งธน เป็นสองงานวัดที่อยู่คู่พระนครมาอย่างยาวนานและถือว่าใหญ่ที่สุด และอีกจุดหนึ่งในวัดประยูรนะครับที่อยากจะแนะนำมากๆ ตรงนี้เขาเรียกว่าเขามอ เขามอนะครับเป็นการเลียนแบบภูเขาธรรมชาติ จะมีอยู่2แบบด้วยกันคือขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ขนาดเล็กนะครับเราจะพบมากในพวกกระถางบอนไซที่เขาเอาก้อนหินมาตั้งแล้วมีต้นไม้บอนไซขนาดเล็กอยู่บนนั้น อันนั้นก็อีกแบบหนึ่งคือขนาดเล็กและขนาดใหญ่เนี่ยก็คืออย่างที่วัดประยูรเนี่ยจะเป็นสวนที่เลียนแบบภูเขาขนาดย่อมๆเลย แล้วจะมีประติมากรรมแล้วก็ต้นไม้อะไรต่างปลูกเลียนแบบภูเขาทำธรรมชาติ โดยตรงจุดนี้ของเขามอนะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจก็คือมีเต่าจำนวนมากนะครับ ซึ่งทัวร์จักรยานของชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะชอบมาแวะกัน บ่อยๆ ซึ่งตรงจุดเนี้ยเขาจะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มในทุกวันนะครับ ซึ่งมีการให้บริการนะครับ อาหารเต่าเป็นมะละกอกล้วยและลูกชิ้น กล่องละ 20 บาท และก็จะมีอุปกรณ์คือเป็นไม้ยาวๆเนี่ยให้เสียบกับพวกผลไม้แล้วก็ลูกชิ้นเนี่ยแล้วค่อยให้อาหารเต่า ก็งงว่าเอ๊ะ ทำไม มันต่างกันจัง อันนึงเป็นผลไม้อีกอันนึงมาเป็นเนื้อ แม่ค้านะครับที่ให้บริการเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้มะละกอกับกล้วยเนี่ย จะเป็นทางเต่าไทยนะครับ จะเป็นตัวกิน แต่ถ้าไอ้ตัวที่เป็นลูกชิ้นเนี่ย จะเป็นเต่าแบบเต่าญี่ปุ่น สังเกตลายตรงหัวนะครับ จะมีลายๆ แล้วก็มีเหมือนจุดแดงๆ แก้มๆ ที่เราจะคุ้นๆกันนะนั่นแหละครับ ตัวชอบลูกชิ้นเลย เราก็จะใช้วิธีการอย่างที่บอกเบื้องต้นก็คือเอาสิ่งเหล่านี้เสียบที่ปลายไม้นะครับ ที่เขามีการจัดให้แล้วก็เอาไปให้ เต่าพวกนี้กินกัน ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ ไม่เหมือนที่อื่น ปกติเราจะให้อาหารปลากันใช่ไหมครับในวัด คราวนี้เรามาให้ผลไม้ หรือให้อาหารเต่ากันในวัดริมแม่น้ำเจ้าพระยากันบ้าง ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบเพลินๆดีอยู่เหมือนกัน และกินเก่งมาก คือเหมือนกับว่ามันชินนะฮะ เราแค่ยื่นลงไปปุ๊บมันก็ว่ายน้ำตีขามายื่นหัวมา กินของเรากันเลยทีเดียว เอาล่ะหลังจากที่เราให้อาหารเต่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลบร้อนพักขากันนิดนึงบริเวณเขามอของวัดประยูรนะครับ เอก็อยากจะชวนเดินออกมาย้อนกลับทางเดิมนะครับ บริเวณเชิงสะพานพุทธ ตรงนี้เมื่อเราหันหน้าไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นของส่วนของสำนักงานเทศกิจนะครับ ซึ่งตรงข้างๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันจะเป็นทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ทำขึ้นมาใหม่ เป็นโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ย่านกุฎีจีน เริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นท่าวัดประยูรนะครับ ยาวตลอดแนวไปเชื่อมสุดสายเลยเนี่ยที่ท่าวัดกัลยาณมิตร ตรงเนี้ยถือว่า เป็นอีกแลนด์มาร์คจุดถ่ายรูปที่เออยากจะแนะนำมากๆ ยิ่งมาตอนช่วงเช้าหรือช่วงเย็นแดดร่มลมตกเนี่ยก็ถือว่าได้วิวทิวทัศน์อีกแบบหนึ่งเช่นกันนะครับ เดี๋ยว ครั้งนี้เอจะพาเดินไปตลอดแนวไปที่ สุดที่วัดกัลยาณมิตรดูกันครับ โดยสำหรับเส้นทางนี้นะครับก็จะมีการปรับภูมิทัศน์นะครับทำทางให้กว้างขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นมีราวกันตกนะครับที่สวยงามเพราะงั้นสามารถพาเด็กหรืออะไรมาวิ่งเล่นได้นะก็จะปลอดภัยมากขึ้น โดยที่ตลอดแนวเนี่ยก็จะมีจุดแวะพักนะครับทำเป็นเก้าอี้ที่นั่งนะครับ ให้พักเหนื่อยแล้วก็ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะครับและ ข้างทางบางจุดเนี่ยก็จะมีการทำเป็นศิลปะนะครับบ่งบอกถึง แลนด์มาร์คนะครับแล้วก็วัฒนธรรมของแถวนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจแวะมาถ่ายรูปกันได้ โดยที่ เส้นทางนี้เนี่ยจะผ่าน สถานที่ที่หลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีนะครับ อย่างเช่น โบสถ์ของย่านกุดีจีนนะครับอย่างวัดซานตาครูสนะครับ หรือถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ ศาลเจ้านะครับอย่างศาลเจ้าเกียนฮั่นกงและเถิบออกมาเนี่ยข้างๆกันเนี่ย ก็จะมีส่วนของบ้านคุณพระประกอบซึ่ง ใครๆที่เคยมาแถวนี้ก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับ ว่าของแถวเนี้ยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามและย่านชุมชนโบราณค่อนข้างเยอะ ขนมขึ้นชื่ออย่างขนมเค้กฝรั่งกุดีจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของย่านนี้ และสุดปลายทางเนี่ย ก็คือวัดกัลยาณมิตรซึ่งเป็นที่ตั้งของหลวงพ่อโตหรือที่เราคนจีนจะรู้จักกันอย่างซัมปอกงนะครับก็เป็นจุดหนึ่งในวัดสำคัญที่เราจะมาไหว้เพื่อจบ trip นี้กันนะครับ เอาล่ะเราก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับเรามาสรุป ไอเดีย trip ครึ่งวันกับ A สายวาร์ปครั้งนี้กันนะครับ โดย A เริ่มจากการท่องเที่ยวที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับตรงจุดนั้นเหมาะสำหรับถ่ายรูปแม่น้ำเจ้าพระยาแบบ360องศามากๆยิ่งเป็นช่วงเย็นนะครับ เห็นพระอาทิตย์ตกในฝั่งธนเนี่ย และถ่ายจากบนนี้ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวต่อมาเอลงแล้วก็มาต่อที่วัดประยูรซึ่งไม่ไกลกันเลยนะครับมาเที่ยวไหว้พระ และดูการบูรณะที่ทำให้ได้รับรางวัลระดับนานาชาติจากยูเนสโกนะครับในการอนุรักษ์ พร้อมกับแวะให้อาหารเต่านะครับซึ่งปกติแล้วเราจะคุ้นชินกับการให้อาหารปลาใช่ไหมแต่ที่เนี่ย เป็นการให้อาหารเต่า ซึ่ง ไม่เคยเจอ และเรามาต่อกันด้วยที่ทางเดินแห่งใหม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับที่สวยงาม ก่อนที่จะไปจบด้วยการไหว้องค์หลวงพ่อโตที่วัดกัลยาณมิตรนะครับ ซึ่งสำหรับการเดินทางเนี่ย เริ่มจากทางฝั่งพระนครใช่ไหมครับ ก็จะสามารถนั่งรถลงที่ป้ายตรงตลาดสำเพ็งก็ได้หรือรถที่ไปจอดที่ใต้สะพานพุทธก็ได้ หรือใครที่สามารถเดินทางด้วยเรือด่วนเจ้าพระยาเนี่ยก็เลือกที่มาจอดที่ ใต้สถานีท่าเรือสะพานพุทธก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนการเริ่มต้นที่ฝั่ง ธนนะครับ ก็จะมีป้ายรถเมล์นะครับ ก่อนที่จะ ขึ้นสะพานพระปกเกล้าก็เป็นป้ายที่อยู่ใกล้กับ วัดประยูรมากๆ อันนี้ก็ยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่ เดี๋ยวรายละเอียดรถว่ารถเมล์สายไหนผ่านบ้าง เดี๋ยวเอจะลงไว้ที่ description นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมีอีกอันนึงที่เออยากจะแนะนำก็คือรถไฟฟ้า MRT นะครับ สถานีอิสรภาพ อาจจะดูไกลสักนิดนึง แต่เราก็สามารถเรียกมอเตอร์ไซค์วิน หรือรถตุ๊กๆ ให้ไปส่ง เราที่วัดกัลยาก็ได้ เปลี่ยนเป็นการเริ่มต้นที่วัดกัลยานะครับ แล้วก็มาต่อที่ทางริมแม่น้ำเจ้าพระยา ท่องเที่ยวตอนช่วงบ่าย แล้วก็มา เที่ยววัดประยูรนะครับ ให้อาหารเต่าหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนช่วงเย็น และเราก็ขึ้นส่วนของสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาเพื่อถ่ายรูปพระอาทิตย์ตก ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่น่าสนใจแล้วก็มาจบที่หมูกระทะ ทั้งที่แนะนำทั้งย่างเนยสะพานพุทธหรือฝั่งตรงข้ามตรงเชิงสะพานพุทธก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เป็นการจบ trip ที่ดีเหมือนกัน
เอาละครับก่อนจากกันไปเอมีจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้มาดูกัน คือตรงบริเวณท่าน้ำวัดกัลยาณมิตรนะครับ จะมองเห็นทางซ้ายมือจะมีป้อมสีขาวอยู่ ป้อมนั้นคือป้อมวิชาเยน ใช่แล้วครับ นี่คือหนึ่งในป้อมที่ฟอลคอนให้มาสร้างในยุคสมเด็จพระนารายณ์ถือเป็นโบราณสถานยุคอยุธยาในกรุงเทพที่ยังคงสภาพสมบูรณ์อยู่ ถ้าใครเป็นแฟนคลับบุพเพสันนิวาสหรือละครเรื่องพรหมลิขิตแนะนำเลย แต่ว่าเขาจะเปิดให้เข้าชมเพียงแค่ปีละ1วันเท่านั้น เพราะเป็นพื้นที่ของกองทัพเรือนะครับ เอาล่ะ ก่อนจะจากกันไปตรงนี้ของท่าน้ำวัดกัลยาณมิตรยังเป็นท่าเรือข้ามฟากไปตรงบริเวณยอดพิมานด้วยเพียงแต่ว่า เนื่องจากมีการใช้บริการกันน้อยความไม่แน่นอนมันจะค่อนข้างสูงพอสมควร เดี๋ยวยังไงรายละเอียดเอจะลงไว้ที่ description อีกทีนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ เอก็ขอฝาก trip นี้ไว้ด้วยนะครับ และฝากติดตามไปใน trip ถัดๆไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และใครที่มีข้อมูล trip รถสาธารณะที่น่าสนใจ ก็มาบอกมาแชร์กันบ้างนะครับ แล้วยังไงเจอกันใหม่โอกาสหน้า เอสายวาร์ปจะพาไปวาร์ปที่ไหน แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ